ใช่ ไม่ใช่ยิ่งนะ ต้องให้ผมเจอเราต้องหาเจอเลยถ้าไม่เจอเธอนะผมไม่ยอมมีชีวิตมีชีวิตเรือนู้ลูกรองโยมมาดึงอ่างน้องรางนั่นกู จะต้องขอตอบพ่อเขา ต้องให้ไม่ให้กับปัดหัวแต่ว่านะ ข้องของเรานี่ไม่ให้เรือ แต่เขาก็รักผมรักอะไรจะไป รองบากันกูกัน ปาเดียวพอได้ก้อนมาต้องบาปะกัน มึงต้องช่วยถึงเรื่องนี้มึงปึกเพื่อกันแต่มันปันกูเจี้ยงหัวจริง ถ้ากูติดร่างให้แต่โดยการต้าวอนมันช่วยว่าความไม่ทักทีเลย เหมือนการประกันได้ก็ก็ต้อต้อนี่พ้นต้อต้อวินัยเขาให้อยู่แล้วขอให้ฉันต้อต้อหน่วยประกันตัวให้ แล้วถ้าว่ากูติดแต่เงินไปก็เบี้ยตานายกไปโจได้ดังนี้กูแต่กูติดจริงกูไม่เกี่ยว อ้า ที่รักเอาหลงเอา ไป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  ตัวคุยบากันเลย มาตาปีอาจารย์นี่กะน้อง มานี่ได้เลย โอ้น้องแก้วตอนนี้อยู่ที่ไหน นำโยธานี่จากนางนี่จ้างในปล่อยจะตามใหญ่สู้วิมาน เราได้มาพบตานโยคี ก็หรือมาพบตานโยคี วันนี้ในนครอุจเจนี สวัสดีครับ มีอะไรแล้วพ่อหนุ่ม จะนำยามารักษาครับ พอมียามาครับผมเอานั่งก่อนนั่งก่อน อย่าลืมนะตัดต่อไม่ได้แล้ว พระองค์พระจอมปกจัก ข้าพระ ตอนนั้นหรือจอมกษัตริย์ ส่งตอดในรัฐจะบอกว่านำยามากรุงศรี ก่อนจะนำยามารักษากับลูกวีในเติมนี้ เราเข้าใจนะในกติกา อ่ะ นำยามาเพื่อจะรักษาลูกเราเลยครับ เข้าใจในกติกาแล้วยัง ไม่เข้าใจครับผมคือเดิมนั้นไม่ได้ตั้งใจจะมารักษา ไม่ตั้งใจแล้วเข้ามาทำไมลูก ชื่ออะไร ชื่อเกรียงศักดิ์ครับบ้านอยู่ที่ไหน อยู่ตำบลหน้าทอนครับ แม่ผมชื่อนางสายพ่อเสียชีวิตแล้วแม่อยากให้ผมบวชทดแทนพระคุณให้แม่ ลาแม่ออกเดินทางจากบ้านหน้าทอนเพื่อจะหางานทำเดินตอนกลางคืนเพราะไม่มีเงินค่าพาหนะ ผ่านภูเขาลูกหนึ่ง มันเหมือนความฝันเหมือนอุปทานอะไรก็ไม่ทราบ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกว่าให้นำยานี้มาถวายการรักษา ที่เล่ามาแต่เป็นความจริงก็น่าศรัทธา แต่คนที่นำยามารักษาถ้าว่าหายก็ได้แต่งงานกับลูกเรา แต่ถ้าไม่หายก็ต้องถูกประหารชีวิตนี่คือกฎกติกาวางอย่างนั้น แล้วไอ้สามคนนั้น เป็นเพื่อนครับคือคนนี้กับไม่กว่าวายาที่ได้ได้รวมรวมกันมันนั้น เหมือนวิทย์ปลาวันนั้นได้ช่วยกันวิทย์แต่กับปลาก็มีทิศเต่าเทียม แต่ว่าให้น้องเก่งซักเป็นคนเจ้าของยาโดยตรง ก็หมายถึงว่าถ้ายานี้หายพวกคุณก็จะได้รับผลตอบแทนด้วย ครับ ก็คือแต่งงานด้วยครับครับนั่นก็คือแต่งงานเลยเออนี่เดี๋ยวเรื่องอยู่ในเมียล่วงพระราชทานเนี่ยรวยรวยเบื่อเดี๋ยวนี้กูแต่อยู่ห้ามแต่เหี่ยวก็ไม่ถุงไม่ทานข้าวไหมอ๋อได้ อุ่นยังอยู่แล้ว แต่ถ้าวันนายเตรียมศักดิ์เอายามาแล้วรักษาลูกเราไม่หายมีอาการแทรกซ้อนก็ถูกประหารชีวิตหมดทั้งสี่คน เอาดีไม่ดีวะแต่งพอแล้วมันต้องปืด ตัดสินใจจะนะหม่อมฉันยอมทุกอย่างเลยก็รับปากกับท่านศักดิ์สิทธิ์อ่าท่านนั้นก็นำยาเข้ามา เอายานี้ไปให้ลูกวินาเขาดูสิค่ะ พอคอยนำยานี้มาตีวีนา พอวิมานดากับพอนะ พออยากตั้งวรกายเหมือนได้พอนั้นยิ่งเยอะ องค์ยิ่งวีนา ลืม พระเนตรง่ายพระไทย กานานั้นใหญ่สวงโซ มาก็ต้องจมนี้ เสด็จแม่วีนาวีนาลูกแม่ ฮะ ตูนกระหม่อมลูกวีนาหายแล้ว โอ้โห วีนาลูกรักของพ่อ นี่มันเป็นไปได้เลยลูก นับปัญญาของนายเกรียงศักดิ์ผู้วิเศษจริงๆอ๋อคนนี้เลยครับเสด็จพ่อใช่ลูก เดี๋ยวพ่อจะได้ลองสอบถามรายละเอียดซะก่อนเขาจะได้แต่งงานกับเธอจะเป็นของยาที่แท้จริงนะลูกนะ ให้เลยใช่ไหมครับอ่าเขาหายแล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้เมียคนละคนรถยนต์คนละคันแต่น้ำมันนะต้องซื้อใส่เองหยุด ไม่รู้วันไหนใคร หน้าบัลลังก์ของนุกนี่ ได้เมียนี่ ยาขนาดนี้เธอเป็นเจ้าของ มันฉันเป็นเจ้าของไม่ใช่ไหม เอาเถอะแต่เธอเป็นเจ้าของจริงๆฉันจะเสี่ยงทายอีกครั้งเดียววีนาค่ะนำนายเกรียงศักดิ์ก็ไปเสี่ยงทายลูก เชิญทางนี้ค่ะไปไหนเลยครับมานี้มานี้มา ไม่ต้องไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้องไปนั่งกลับกลับกลับได้แล้ว อยู่ได้ครูเดี๋ยวเดินตามกูเลย วันนั้น โนราห์ก็ได้หน่อยมารำเดี๋ยวเริ่มต้นผมว่างเครื่องรำเจ็ดเก้าลังโรงกูเดินตามกูไปกัน ตามก็ตามว่างเครื่อง เห็นว่าตรงตีปลัดโรงไม่ ไอ้ปืนหายได้กูราตีปลัดหลวงพ่อต้นห้ามตีบ ตีบกูอายุทันเหรอเลย ทำปลัดเพื่อมันเอาตีนตั้งตีหน้าอกแบบรุ่นนั่นแหละตีบ นั่นแหละก็เรียกว่าตีบตีบนี่มันต้องไอ้เจ้าเตอติดโซ่ใหญ่โอ้ยนั่นรถแล้วบอกต้องเออ ออกคอยมาจะลองงหรือทรงเครื่อง เท่านั้นหรือดูแล้วเรื่องวิไล องค์ราชามีแปลกประไทย บอกว่าเด็กคนนี้มันมีวาสนา ไอ้เสียงด้วยการจะล่ององค์แล้วตรงยศ เหมือนกันหมดกับลูกราชา ถึงจะเป็นลูกเจ้าหน้าแต่จะให้วีนาแต่งงาน ฉันยอมรับ ว่านายเกรียงศักดิ์เป็นเป็นเจ้าของยาที่แท้จริงนี่นี่บอกผมว่าต้องใช้เครื่องวันนี้มันตัวเดียวไม่ได้เหรอ เขาใช้แต่ปลากาดเก้ขึ้นเครื่องเดี๋ยวมันไปกินเล่เฮ้ย ไอ้ต้องได้ใช้เครื่องกว่านี้นะ ลูกไว้ลูกไว้เลยว่าเหลือตัวเดียวเถอะ นั้นเดี๋ยวทั้งสามคนนี้ใครจะแต่งงานก็ติดต่อกับลูกวีนาเขาเดี๋ยวเราไปประชุมกับราชบริพารแล้วเธอไปรับแม่มาด้วยนะลูกแม่ผมจนนะครับ คนจนนี่คนรวยเขาไม่พูดถึงเขาพูดถึงคนดี รับมาเลย ครับ น่าสงสารนะท่าทางไอ้หนอน้องไอ้คนนี้มาเป็นผู้นำประเทศชาติครับตอนนั้นแล้วกับส่วนมากนี่ลูกแม่กาลูกคนนี้นะเข้าใจคนที่นั้นนะครับคือแปลว่าเห็นใจกับแกไหมถึงแกเป็นคนดีแกลี่เกียอะไรไปได้แกไม่ค่อยยุ่งมันนะอย่างนี้ คือแกไม่ค่อยบรรลัยอย่างนั้นให้หลอดไอ้แรกกล่องนั้น แต่กูแรกมันไม่ได้บอกนั่นคือพิมพ์เธอได้ห้าบาทเจ็ดบาท กูกูเล่นทำคือพิมพ์ ไม่ค่ะคุณขานะ เออคุณคุณคะไม่เอาค่ะเราพูดกันด้วยเหตุผลขอร้องกับเปิดเตอร์กับเปิดเตอร์ ใครจะแต่งงานกี่คนคะ เราพูดเรื่องแต่งงานกันดีกว่าโอ้แต่งงานนะครับค่ะใครแต่งงานยกมือค่ะ เพื่อน ยกมือข้างเดียวค่ะยกสองข้างก็ได้คนเดียวอ๋อนั่นเลย เป็นหัวเวลาต้องมือต้องข้างได้ต้องลูกแล้ว คุณชื่ออะไรนะทองกับแต่งงานนะคะครับ คนหลังนะคะแทงกับเชือแก้วค่ะหลังสุดล่ะ คอยบนแต่ง เอาได้เดียวไปเจอยาของเพื่อนก็เหล่าเหมือน เธอไม่เจอบอกเพื่อนเจอแล้วดิ้นก้อนเพื่อนแหละ บอกเอาเมียลำคาญเราซีนอนมันสิตื่น ผมพาเราที่คุ้มหัวมันที่โต๊ดเคยบอกเขา ไม่เอาไม่แต่งงานก็รับรางวัลไปหนึ่งแสนบาทนะจ๊ะเอาเงินดีกว่าหนึ่งแสน นอนกับเงินแสนมั่นกว่านอนกับเมีย คือมีผู้หญิงจะอาสาแต่งงานอยู่สองคน ฉันจะเอ่ยนามให้รับทราบแล้วก็เลือกกันนะแต่เลือกแล้วเลิกไม่ได้นะจ๊ะไม่ไม่เหลือกับไม่เหลือไม่เด็กกับเลยกับพวกนี้น่ายากกับไม่เหลือกับผมเอากันจนเลิกเลย ไม่เลิกคือเลิกต่อตายกับค่ะ คนหนึ่งนั้นมีชื่อว่า หยดย้อยนะคะอีกคนนั้นมีชื่อว่าสมส่วนใครจะเลือกคนไหนยกมือจ้ะ ไอ้ต้องให้ท่านญาติอย่างนี้ดิ ใจไม่ได้เบอร์เนอร์ครับกรรมการจับมือกันจอกกันเลย กระทองเอาคนไหนคะ ผมมองหยดย้อย หยดย้อยฟังชื่อคนน่าฟัง สมส่วนนี่ผสมบทส่วนเนื้อนวลๆแต่ไม่งาม พี่หยดย้อยค่ะเอ๊ะรอคอยคนรักนะจ๊ะครับเออตื่นเต้นที่มือไม่ดอกเดียว อยากแย้มหยดย้อยแก้มน้อยๆจมูกนิดหนึ่ง คิดถึงคิดถึงพี่จึงมาหา หยด เอ้ยหยดย้ ย งามไม่น้อยน้องงามเหมือนดังดารา พรุ่งนี้จะพาไปสามิลา เห็นหน้าเห็นตา งามกว่าปังปอน พี่หยดย้อยมาแล้วค่ะ สายตาของพระเอกทองค่อยๆเหลือบมอง สายตาได้พบกับดวงตาเหมือนอย่างสอนรามที่ได้เจอกับนางเอกเซเรียม ผิวของเธอขาวแววตาของเธอลึกซึ้ง <coughs> ทำไมไม่หันไป ดวงเนตรมันได้ประสบพบกันความรักมันจะได้เข้าสู่ฟังหัวใจด้วยความเร็วยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง น้องหยด คนนี้อากาศจือต้อง ไหนคนไหนที่จ้องจือจัดย่อยมาสักครู่นี้คนนั้นนะคะ จะไม่จอบคนผู้ใจได้อ่อนแอ ลุกขึ้นหนังดิ จือต้องนะ จือต้อง แหละนะ อย่าเอวแล้ว เมมแหละพ่วงเจอใครนะ มันพฤติจ้านบ่ได้ปบเมียปบกูก็รักแต่ต้องเตียว่าไป วันนี้คนเตียเขาเติมมัน ฉันมีกูมันอะเก้าคน กูใจจะไม่จ่อไม่ตุ้งใจจะตบก็หักตายมาเก้าเลยพยายามซิบตะกูนั่นไม่เกี่ยวกันนั้น รวยเลย ชื่อยศยอยนี่ ยุ่งเปรต เนาะแต่ก็ก้องล่วงแชร์มึงยอมรักน้อย คนนี้ก็บุญอยู่ใจ จะดีแสดงความรักแล้ว กูเมียไปเที่ยวไปหนังอดินเล่น ไอ้ตั้งหัวเลย ไอ้บัดเปลือกก็มาอุ้มเมียอุ้มเมียอุ้มเมีย ทำเล่ตาเกี้ยวสู้ ทำเล่ตาเกี้ยวนี่ไม่ตั้งเสียสู้ สู้ไม่ไม่กับไม่กับไม่กับ คือตามันเกี้ยวมาแต่เดิม กันนั้นมันเมียก็ก็ บักท้องไปไทยสมุทรก่อนก็ได้ ประกันไว้ความประมาทนั่นบดีตายแล้วบ่มีโล่งใจแหม่มแจงอะไรไว้เปรียบ ขึ้น มันเปลี่ยนยืนมันตรงดิ ไปเดิน อ่านดิ งั้นมันก้าวรอบ นั่นกูเจ็บเรื่องตาหก นั่งนี่ก่อนก็ได้นั่งก่อนไปไหนก็ได้นะฉันเรียกไม่เร็วนะเรียกตามคำให้มาฉันตามตอบก่อน กูก็ไม่นึ่งไม่ตรง ผมยิ่งกับมันจะเนื้อจืดแล้วไม่เอานี่ไม่ได้ครับเวรแล้วนะกูหวาน เอาไอ้น้องเมียเมียบอก เอาไปครับ ไปเลยก็ไอ้แก้วที่ไม่อยากนับไม่หัวป้า ไปแต่เดียวไปหลักตีว่าเมียกูไม่เอา มึงก็ต้องโลก อ่ะแล้วแต่บุญแต่คำมาดองพี่สมส่วนค่ะพี่แก้วรอคอยอยู่แล้วค่ะ พี่ตองครับ พี่ไหนเนาะนี่กับมานี่ก่อน เพื่อกับยุ่งกันแต่แก้เมียนี่ โอ้ตอบเลยแต่กูตัวตัวตับแม่ได้อะ ยุ่งอย่างตอบเองเลย พวกนี้ตับไม่ได้อะยุ่งกันตอบไม่ได้มึงให้คุยแหละกูก็ นั่นยุ่งก่อนแต่แก้ตอบไม่ดีนะยุ่งบิดตอบไม่ถูกจะตีตายต่อเดียว ทุกไม้กูกับ ในตัวยุ่งอ่ะโอ้ เงินไปเนี่ยเอาหมายแรกก่อนเนี่ยนั่นเจ็บเนื้อ ไอ้ป๊อบครับโอ้ไอ้โอ้ไงตอนเขากูมาดูนักน้อย นี่ครับในปีกมันนะโอ้ ปีกก็ตรงกับเจ้าได้ไหมวันนี้นะ ที่หลังอยากก็ไม่ปีกรูดได้ยินไหมโอ้ยอย่าไปรู้ครับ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  ทีหลังปีกรูดจะบิดนะแบบนี้เลยนะครับ โอ้ มัน เป็นยังเพื่อ ได้ดังดังแต่ได้ยินมันตบใต้ห้อง เอ็งมาได้ก็มันแก้เจ้าเกต มึงนี่กูได้ใบเจยอย่ากูได้รถอ๋อแล้ว พี่ตามครับ อย่าไปไกลนั่นครับอยู่เนี้ย <coughs> ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเหรอยังกูเพื่อนอยู่กับเมียหมาไอ้ป้าเรา พอคำมั่งครัวไอ้กะกะ มันไม่รู้มันเกลียวเฮ้ยกูเลย กูแม่เคยเป็นกันแต่ว่าเดี๋ยวแต่งเมียบิดตี้เลย อ๋อ พี่สมส่วนค่ะ โลกมึงต้องโลกกูเออแต่เลยโลกนี่ กูมาอึ้งซักมากับเพื่อนเนี่ยกูไม่อยากให้เพื่อนได้ดีว่ากูนี่ กูเคยเลี้ยงกุ้งเลี้ยงมาตั้งแต่ถ้ากูรู้ว่าโควิดตายก็ตันรีบตันแล้วกูกินข้าวไม่ลงกูรู้ว่ากุ้งเคยตายแต่โบแล้วกูบ้าใจนะกู ไม่ใช่กุ้งซะแต่กูไม่อยากให้ใครรู้ว่ากูนี่ พี่ตองครับยุ่งจะบินอยู่แล้วเลยได้ไอ้ครอบกับตาต่อเรียกเออ จะไปไกลนั่นครับ กลับ เอ็งไปตอนเดินเต้เพื่อน ที่มันมัดกูกล้อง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 ชุนมัด ที่สมส่วนออกไม่ได้แล้วค่ะค่ะองค์หญิงค่ะพอดีสมส่วนมันเมียไม่ไกลบายเหลือตรงมาวันนี้กันเลยเหลือ แม่มันช่วยอยู่เพื่อน มันรวยรี่กูกินจานแรกน้ำแกงไม่ได้กวนไม่ได้อะไรเลยเดียว ตกลงปลาอยู่ลึกนี่ ในคนไหนเจ๊แก้วค่ะปีกับโอ้ค่ะสวัสดีค่ะพวกน้อง ไม่ไหวแล้วก็ครันเรือ ร้อยว่าเพื่อนเปิดขึ้นโจ๊กอยู่มาแล้วของมึงแกเข้าในแก๊สครานบ้าว ไม่เรียกว่าหนังกับเราตุกเมียกูนุ นี่ปีแก้ว กับ น้องจมจวนค่ะ น้องเกิดวันอาทิตย์ที่ปีแก้วใส่จุดแดงเนี่ยครูน้องเมื่อว่าคนวันนั้น อ๋อพี่เกิดวันเสาร์ เนี่ยน้องพี่เกิดวันนั้นด้วยเจ้า คนเกิดวันนั้นว่าเช้านี่เมียบิดหูวันเที่ยงไปเปรตกูจับตายโหงจริงอ้าว พี่แก้วค่ะไปหนังหนับตังกันดิคะฉันเด็กใกล้ทีก็ทำบอกกุ้งหยิบแปดล้านไม่รู้จะตังไหนเนย ครับกูเมียเลยครับ ช่วยอ้ามมึงกล้องมึงดังกล้องกูไม่ปลื้ม ถ้าแกจะไปเอาค่อยเอาเองพ่อห้ามโม้ยเอาลุยนะ อีตองครับ น่าสงสาร รู้สึกพี่หยดย้อยนี่ดุค่ะ ผู้ชายตายกับเขามาแล้วเก้าคนเออ พี่ทองระวังนะพี่ทองไม่มันกับกูไอ้ปลักแล้ว เราไปรับแม่กันนะน้อง